อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้อีแม่เฮ็ดป่นกบค่ะพี่น้อง ป่นกบน้อยสี่ห้าโตใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ก็ต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำเปล่าใส่บักพริกดิบ แล้วก็ใส่ปลาร้าเกลือค่ะพี่น้อง แล้วก็มีตะไคร้นำค่ะ อันนี้สิต้มหน่อไม้ส้มแล้วก็ต้มกบซะก่อนเด้อค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ หน่อไม้ส้มล้างน้ำซะก่อนเด้อค่ะ จากนั้นก็ใส่กบลงไปค่ะพี่น้อง ใส่กบลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ซะก่อนเด้อค่ะ ให้กบสุกค่ะ กบน้อยค่ะพี่น้อง พอสุกแล้วค่ะสิเอามาเทออกมาซะก่อนค่ะ มาแยกพริกแยก เอ่อ กบออกจากหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิตำพริกตำกบซะก่อนค่ะ ระหว่างรอให้มันเย็นนะคะ เราก็สิไปเก็บผักหอมมาใส่ มาใส่ป่นค่ะพี่น้อง ผักต่างต่างนี่ก็ปลูกอยู่เลาะบ้านนี่ล่ะจ้า นี่ค่ะผักชี ผักชีก็ปลูกใส่กระถาง เอ้อ บ่แม่นค่ะ <laughs> ปลูกใส่ยางรถค่ะพี่น้อง ก็ขึ้นดีอยู่ค่ะ พอได้กินค่ะ นี่ค่ะเอาไปกำหน่อยหนึ่งค่ะ ก็มาซอยหอมค่ะ หอมแดง ใส่ประมาณสี่ห้าหัวอยู่ค่ะพี่น้อง ซอยหอมแดงต้นหอมผักชีค่ะ จากนั้นก็สิมาตำค่ะพี่น้อง ตำพริกแล้วก็ตำกบค่ะบัดนี้ ใส่ไปทั้งโตเลยค่ะ ตอนกินป่นก็สิมีกระดูกจักหน่อยค่ะพี่น้อง บางอันก็ยำได้ค่ะ บางอันก็ยำบ่ได้ ตำกบแล้วก็ตำหน่อไม้ส้มลงไปนำค่ะ เบิ่งธรรมดาแต่มันแซ่บแซ่บเดะพี่น้อง ป่นกบ สิใส่หน่อไม้ส้มหรือบ่ใส่ก็แซ่บคือกันค่ะ ก็เอาผักหอมที่ซอยไว้มาใส่ค่ะ หอมแดงต้นหอมผักชีค่ะ อันนี้น้ำต้มเด้อค่ะ น้ำต้มปลาแดกค่ะ ตอนที่ต้มกบแล้วค่ะก็เทใส่ตามให้มันพอดีค่ะพี่น้อง ปรุงรสก็ใส่น้ำปลาชูรสค่ะ ในน้ำปลาร้านี่มันสิมี อั่น น้ำต้มอะค่ะ มันก็สินัวปลาร้ากับเกลืออยู่แล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่แค่ชูรสน้ำปลาก็พอค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นกบค่ะพี่น้อง ป่นกบหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บค่ะ กินกับผักสด หน่อไม้ต้มพวกนี้ค่ะ บักแข้ง บักเขือ บักแตง เข้ากันดีดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า